สวัสดีค่ะสาวเจ้ย พามาเก็บเห็ดเด้อค่ะเด้อโอ้ย บาดเจ็บ เกือบเหยียบแปะ ที่ประจำวันที่ 26 กันยา 67เด้อค่ะเด้อ แจ้งแล้วแหละ ทั้งไต่ปลาทั้งไต่ต้นไม้มันมืด เห็ดไข่ขาว ก็มีห้อยเพิ่นมาไต่นั่นแหละนี่ ห้อยเพิ่นตัดขา เมื่อวานกับพี่ผาทางเทคนิคน้ำเขากล่อง เสียงอู่อุ้งอืออึ้งเนี่ยล่ะ โอ้ยอายกลัวสิแต่งตัวได้โดนโดนโดน อายกลัวพระเอกหมอลำเนาะเจ้า ดูท่าคิ้วท่าแก้มอยู่ติ
แม่นครับมัน
เอาคือบ่กาว
สวัสดีครับสวัสดีแฟนครับทุกทุกท่านสุขุทุกคนครับผม
ห่วย โอ้ เสือขึ้นมาจากบอนได้นี่บ่ทันตื่น
หาเห็ดครับพี่น้อง
คือเก่า
คือเก่า เหมือนเดิมครับ
โป่งโดงเลย พูน อีกกัน เห็ดไข่
ผลคือ สิออกแล้วล่ะ
ฝนนะ
ครับ ก็เริ่มน้อยลงแน่แล้วล่ะพี่น้อง เห็ด
ห่วยก็เบิดไปเรื่อยตัว ไข่เขียว
ไข่ขาวครับดอก
ปาด งามคักดอก อีกนาแหละเมื่อวานได้หลายหลายค่ะพี่น้องดอกงามๆแกงแสบแดงน้อย แกงแสบแสบเลยค่ะพี่น้องโอ้ยหาเห็ดสู่แดดนี่เหลื่อมตาแห้ง แกงแสบ โอ้ยถุงมือนี่ อันใหญ่กระเทอะทะมาพี่ ถึงก็ได้พ่อแกงแล้วแหละ เดี๋ยวสิไปเอาดอกดินให้เพิ่นอยู่คนละป่าเด้อค่ะที่เมื่อวานเช้าเจอบ่ได้ไปเอานั่นมันอยู่คนละอำเภอดอกดินอยู่อำเภอรัตนะเฮามาหาเห็ดอำเภอโนนนารายจังซี่
อืม
เปียกสบู่สบู่ไปจังซี่ก็บ่ได้อันนี้เนาะ ก็แก่ผ้าขึ้นรถไปเฮือนเลย มันเปียก
มันเปียกครับ
มันเปียก เมื่อวานน่ะหนาวมากอีก
แม่น ก็อยู่คนละโซนกันครับพี่น้อง ดอกดินนั่นอยู่ก็สิห่างจากนี่ก็ประมาณ20กว่าโลนี่ล่ะ
อะไรล่ะ
เสร็จละ
วันนี้ก็หาพ่อ้ได้แกง
เอ ย
เอา
ป่าจับเล่นนิดนึง
น่ะ
ครับ
โอ้เฮ็ดอีหยัง โอ้เฮ็ดกอคือกัน คือใบใหม่ แกงแซ่บ
นาเลียดินี่
บ่กอกอกอ กันว่ากอก็คือกอนี่
นี่ยังก็เป็นไป กอครับสรุปแล้ว
ต้อง
กอเหลือกอแดงแหละ
ต้องกอน้ำ
สิเฮ็ดจังไดเนาะ
จังสิแล้ว เบิดมื้อนี้เก็บทุกช็อต แกงแซ่บ น่าดี อยากพอจังสีนะเป็นหมู่ใหญ่ๆนี่ เฮ็ดที่สื่นสอบนี่ อีกบ่ โอ้โอ้แมงขามัน น่าเลยดอกงามๆ ดูกระดับเขาดูกัน โอ้ยอยู่ เฮ็ดโคกกับพี่น้อง แซ่บคือเฮ็ดทานขาวนั่นแหละเขาเอิ่น ห่วยตูนแมนบ่แมน อย่างปนคือเฮ็ดไข่ก็ได้เด้อค่ะ หนึ่งเจียมเจียวแซ่บจัง เดี๋ยว มันใบใหม่ตูน ห่วย ท้องคือหายอะเสีย นี่เก็บเห็ดรวม ปกติเลย
เห็ดแดง
เห็ดกัว โอ้ยน้ำหมักเล็บแมว
ระวังระวัง
ลายแหลงมาก แซ่บ เนี่ย บ่ทาเลยว่ะ หนาวหัวหน่อยแซ่บ
หนังว่าหน่อยครับ
แซ่บบ่หึ่น โอ้ แกงเห็ดรวม แซ่บๆอีกแล้วครับ ท่าน
มื้อนี้มีหลากหลายสีครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนเด้อ โอ้ยมือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งจับเห็ดหมุนเมิด
ปาดตรง ปาดนี่ไง มาพี่มาพี่ โอ้ยแดดพี่โตแม่แดด เหลื่อมคัก
เฮ็ดอีหยังล่ะ
ดอกเถาบ่เอา โอ้ย
เฮ็ดหยัง
เห็ดโคกนั่นว่าเบิ่งโอ้ เถา โคกหรือเห็ดถ่านขาว
ดอกใหญ่ดีนี่ก็ซ้ำจานพุ่นละพี่น้อง นี่ก็เห็ดแกงแล้วพี่น้องแกงใส่บัวบัวก็กำลังไหลครับ บัวหวานบัวหอม
เถาเห็ดเห็ดหยังเลย
เอาแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
มีน้ำบ่ล่ะ
มันเป็นต้นน้ำ ต้นนั้นพี่
บ่เป็นหยัง
โอ้เสียดายดิ ดอกจะสีหน้านี่ อีพอ งามแห้ง
ถ้าเพิ่นเกิดน้ำพุนี่ดอกเพิ่นสิหนา หนาใหญ่แล้วก็สีอาจสิม่วงเข้มกว่านี้ครับ มาดำบ่
บ่ได้
ครับ
มาพี่ เห็ด ดอกไง
เนี่ยโอ้
คูบหนูคูบกบ มา
กระตาขวนครับ
ของเครือ มาซอยกันเก็บเด้อบัดนี้
เอ้าว่าเป็นหยังเหี่ยแล้วก็เก็บนั่นละ
โอ
เฮ็ดจังได้
ยอีพอ
ผิดพลาดก็ต้องแก้ไขไป
หมุนอาบหาปั้นตีเห็ดอย่างเขาว่าอีหลี
เป็นเรื่องธรรมดาครับพี่น้อง
โอ้ย
ก็กระตาความล่ะพี่น้องแต่กินยำเขาอยู่เขายังฟองออกปากครับเป็นเรื่องธรรมดาเขาจะไปซีเรียสครับ เรื่องพ่อตำหนิ
แต่เห็ดนี่ตีจากดอก ก็ แกล้งเลย
อยู่ในลงไปในท้องมูลก็นี่
นะ โอ้ย อีพอ มาว่าลอยอีกอย่างจังไดก็บ่อยู่จ้ะเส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 ะเคลื่อนในน้อยหนึ่งใด อีพอมีดกระโพงไปพอมีดพูน มีดอยู่น้ำกระตาดีนะใส่เอามีดใส่กระตาไว้ โอ้ย
เป็นอุบัติเหตุพี่น้องเหตุสุดวิสัยว่ามีผู้ใดอยากให้เกิด
ตายกู นี่แหละ ก็มีกันเกือบทุกคนเลยเอาปลาของเครือ
แม่นครับขึ้นอยู่กับแบบว่าคนเขาสิเข้าใจหรือบ่เข้าใจนะ บางคนเนี่ยถือไปนี่ สัวตายแท้เลยดิ
เจ้าว่าประโสดข่อยติ
ขอโทษเด้อพี่น้องบ่
เจ้าว่าประโสดข่อยข่อยเคยบอกเจ้า
ได้บ่ประชดมันมีอยู่ ชั่วตายเอาแถว่าดิ ย่างจังไดจังให้ล้มว่าดิ
โอ้ยอันนั้นเขาว่าเจ้าของ
แม่น มาจากของย่างไปเข้าไปในป่ามุดมุดไปไม้ดีดปาก บ่มีผู้ใดว่าดิ
อักไว้เลยเนาะอย่างเขาว่าอย่างเขาสับเติม
นั่นแหละมันจะอายเจ้าของ
โอ้ยตายกูเฮ็ดบักยางดอกมันจะดอกงามๆดีพอ มันจะได้ดีบ่นี่ พอดีแหละตัวใดที่เป็นผูๆก็เป็นเสือพอดีเลย
ก็เลือกเอาท่านดีล่ะ บ่ต้องไปซีเรียสพี่น้องมันก็คือว่านั่นแหละเป็นเรื่องปกตินั่นแหละลงไปในท้องมุนก็นี่ออกมาบ่เป็นตากิน
มันบ่กินบ่ได้เลยนี่แหละกระโดดมาบอกไปเรื่อยๆ
บ่เป็นตาดมพร้อมบุญละ บ่เป็นตาเบิ่งบุญละไปว่าไปแล้วเลย เอาเก็บ
เฮ็ดไข่เฮ็ดอันนี้ข่อยแต่
ก็ซ้ำคัดเฮ็ดไปในโตแล้วพี่น้องอันใดมุนเพิ่นก็สิผุออกไปจังซั่นล่ะถูกแล้ว
<laughs> ก็งอเป็นจะได้คุณป้าคุณแม่ถ้าซอยเก็บติล่ะ คุณยาย ไปสิแล้วแล้ว อีพอ โอ้ ได้แต่นี่พี่น้อง ผู้ใดมาเทเฮ็ดไว้เพิ่นสิว่าติเนาะ มันบ่เอาคือบ่บอกกูสิว่า
เออมันก็คือเฮาคือเพิ่นล่ะ
เออ นี่แต่พอเขาว่ามุนอาภาพปันเตเฮ็ดของแท้อยู่ ไปลุยกันต่อ
อ่ะไปครับ
ปาดขา พี่โพอีเม
เห็ดไข่ขาวครับ
ไข่ขาวกระดุม นี่ ไข่กระดุม ดีไหม นี่ใครแนมเห็นปาด อุ้ย
ดอกอย่างใหญ่เลย
อีโพ มา
ผมก็ได้ดอกหนึงอยู่ได้ขาครับบ่มีคนเห็นดอกเพิ่นผูเบิดนะ
อุ้ย ปาด อีโพ งามแห้ง
ผู้ใดสิได้เนาะดอกนี้เพราะว่าผมก็ป่นสองมือละ
สามมือ
โอ้ยหลังมือ หลังเห็ดเม็ด
ไปบอกให้เจ้าเขาทางนี้
ผมนั่งก่อน
ไข่ขาว โอ้ได้พังเพลงนะ ปาด
ดอกหนึงแม่นบ่ล่ะ
ไหน
โอ้ย
เพิ่นเห็น
เห็นแต่กีบดอก
แต่ใบไม้ นี่พอดี กระบอก พอแล้วควรแก่เวลาแล้วค่ะ หมานคักเติบอยู่ นี่ก็ขวมกับนี่แน่เนาะไปแล้วค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ได้หมานเฮ็ดรวม ลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกความรักความห่วงใยความเมตตาค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องสุขภาพแข็งแรง มื้อนี้มาเซ็นกันทุกคนครับสวัสดีครับ เสีย
มาหอดเหือนแล้ว อ้ายพาวตามสมมาหุงกินข้าวเฮา หลายอยู่ดอก
บ่ตั้มติ
ตำหยัง
บ่ตั้มติสนุกเธอว่าต่ำ
เขาตำสมมะฮุ่งนะ
เออ
เขาว่าตำ
เธอว่าต่ำม่วน
อยากตำก็ตำ
ก็เลยว่าเอ้า เศร้าตั้มละติ แล้วเขาตั้ม โอ้ผมต่ำเนี่ย
มาอยู่สุรินทร์ก็อยู่สุไอ้เว้าคือสุรินทร์ตัวเพิ่นน่ะ
บ่อยเธอเนี่ย
เออเขานี่แหละตำ
เธอบอกทางผมเลย
ดอกงามๆเลย ล้างแล้วก็สิงามอยู่ดอก โอ้ยแดดแจ้แดดแจ้เลยเอาบักพริกไปตากเอา ได้เวลาเอาผักขี้ริ้วไปตากเอาทุกอย่างไปตากเลยมื้อนี้แดดแห้งคักเลย
แม่น
เอาอ้ายเอาเทเทเท เอา อย่าเทให้คือวังขวมได เออเท เออบ่เป็นหยังดอก
ผมเท่ก็สิ
เอื้อนั่นเอื้อนั่น อุ้ยพูนหมานพูนถาดอยู่เด้อค่ะพี่น้อง
เก็บจังไดจังเก็บมาหลายแต่บ่คือพอยามล้างนี่ติ
อะไร โอ้ยเดี๋ยวนี้นะเจ้าบ่เคยล้างซอยข่อยจักเทื่อตั้งแต่วิธีล้างง่ายๆวิธีลวกน้ำร้อนล้างนี่
ล้างคือกัน
มีแต่เซาเจยล้างบ่าววิทย์ก็ไปหาลกหญ้าอยู่พระบานสวนพู้น
ล้างคือกัน เธอก็บ่เคยลกหญ้าซอยจักเทื่อ
เอาละค่ะพอกันรอลุ้น มื้ออื่นเนาะสิหมานส่ำนี้บ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหิวข้าวแห้งแล้วมากินข้าวอยู่เรือนมื้อนี้ปกติก็เทื่อแน่ก็กินข้าวอยู่ป่า
แม่นมื้อนี้มากินเฮือน